ถ่ายไปดูยัง ถ่ายดูหั่นเนื้อเนี่ยมันเนี่ย อืม อ้าวเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็มา สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมมีคลิปดีๆ ผมเห็นหลายๆคนทักเข้ามานะครับหลายๆคนกำลังจะตกงานบ้าง เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีบางคนอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนผม นะ บางทีมันไม่มีร้านผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับคนไหนที่ มีความฝันอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ลองดูนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนที่อยากจะตุ๋นเนื้อขายอ่ะลองเอาไปขายตามตลาดนัดเพราะว่าที่บ้านเราเนี่ย ตลาดนัดเนี่ย เยอะเยอะมากๆเลยตลาดนัดนะครับเวลาคนไปหาซื้อกับข้าวกินช่วงเย็นไม่ว่าจะเป็นเลิกจากงานเลิกจากเป็นพนักงานโรงงานเอ่ยพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทเนี่ยจะเยอะมากเลยเวลาตามตามตลาดนัดแถวบ้านเราเดี๋ยวนี้ผมเห็นคนเยอะมากเลย ผมก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าอยากจะขายของ ลองดู เราตุ๋นเนื้อเนี่ยไม่ต้องเอาเนื้อสวยๆเหมือนผมก็ได้เนื้อสามชั้นเนื้อพวกนี้เอาเนื้อเศษเนื้อนะครับเอาเศษเนื้อ เอาพวกเศษเนื้อที่เขาลอกมาจากตัวเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูหรือเป็นเนื้อวัว ก็ทำได้เอามาตุ๋นใช้ซอสแตกซิกแล้วใช้เครื่องเทศแตกซิกตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าจบทีเดียวเอาอยู่แล้วพอต้มเสร็จปุ๊บเราหั่นมาดูผมจะแนะนำเถอะมาดูใกล้ๆก่อน นี่อยากให้ดูตรงเนี้ยครับ เข้ามาดูหม้อเนี้ย นี่ครับเนี่ย เราตุ๋นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ เราทำหม้อแบบเนี้ย ตุ๋นเลยแล้วทีนี้ เอาไปต้มไว้ที่ตลาดนัด เช่าอยู่ที่แผงเรามีเตาแก๊สมีหม้อแบบเนี้ยหม้อแขกแบบเนี้ยหม้อแบบเนี้ยต้มแล้วก็ตักขายตักขายเหมือนขายข้าวแกง นะครับเพื่อนๆผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับคนไหนที่อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าลองดูเพราะว่าเรา จะหันแล้วอาชีพเราทำงานเราจะตกงานแล้วเนี่ยมีเงินสักก้อนหนึ่งลองดูครับถ้าอร่อยนะครับ ถ้าอร่อยเขาจะกลับมากินซ้ำ แล้วแผงเราตรงนั้นไม่ต้องมีเก้าอี้เก้าอี้ครับก็เหมือนเราไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดที่เขาขายทุกเย็นทุกเย็นข้าวแกงข้าวถุงอะไรพวกนี้ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานต้มจืดเลือดหมูเอ้ยอะไรเอ้ยประมาณนี้แต่ของเรานี่คือเกาเหลา ครับเราทำเราทำผักเป็นชุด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 ไว้เลยพอมาถึงปุ๊บตัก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 เนี่ยพอมาถึงปุ๊บตักเลยตักใส่หม้อใส่หม้อใส่หม้อคือมีหม้อแบบนี้ไอ้ตักใส่ถุงใส่ถุง อย่างแนะนำเพื่อนๆนะครับคนไหนที่ที่กำลังคิดอยากอยู่อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า สำคัญที่สุดคือรสชาติต้องอร่อยถ้าอร่อยแล้วคุณไปต่อได้ สังเกตดูเราไปที่ตลาดนัดเนี่ยเราซื้อข้าวแกงร้านไหนเราก็จะไปซื้อแต่ร้านนั้นเพราะว่าเขาทำอร่อย ใช่ไหม เราจะไปซื้อแต่ร้านนั้นแหละลองดูนะครับเพื่อนๆถ้าลองทำแล้วมันอร่อย ลองคิดดูครับว่าเราจะไปขายยังไง ครับเราต้มเนื้อที่ที่บ้านเราต้มเสร็จปุ๊บเราเอาไปตั้งหม้อที่นู่นขายครับทำน้ำซุปให้อร่อยไปทำที่ร้านเอ้ยไปทำที่ที่แผงเราที่เราตั้งนั่นแหละครับแล้วหั่นเนื้อเก็บไว้แบบนี้ก็ได้นะ อ่ะเดินมาดูผมจะให้ดู เนี่ย ครับสำคัญ สำคัญต้องมีตู้เย็น เราหั่นเนื้อเก็บไว้เลยเนี่ยต้มมาหั่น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 เก็บไว้แบบนี้เนี่ยแบบนี้นะครับ สำคัญที่สุดต้องมีต้องมีตู้เย็นหน่อยนึง ครับตู้เย็นเอ่อ ตู้ใบหนึ่งก็ไม่กี่บาทเอ่อตู้ไอติมตู้ละสี่พันห้าพันผมว่าน่าจะมี นะครับตู้สี่พันห้าพันน่าจะมีลองดูนะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ มีตู้เย็นสักอันหนึ่งเพราะเราเราลงทุนทีหนึ่งมันมัน ถ้าทำร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันลงทุนเยอะ ครับมีหม้อแบบนี้มีเตาแก๊สแบบนี้ซื้อตู้เย็นสักตู้หนึ่ง ครับตู้ไอติมอ่ะเขาเรียกตู้ไอติมอ่ะใบละสี่พันห้าพัน ลองดูนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะขายนะครับทำน้ำซุปดีๆเนื้อเนี่ยไม่ต้องเอาเนื้อดีเอาเศษเนื้อก็อร่อยขอให้เป็นของดีของสด ของดีสำหรับผมนี่คือของที่สดนะครับไม่ใช่ของแช่เย็นฟิตแช่เย็นสังเกตได้ เปรียบเทียบได้เลยระหว่างปลา ทุบหัวใหม่ๆกับไก่เหมือนกันเชือดใหม่ๆเอามาต้มความหวานมันจะผิดกันกับปลาที่แช่น้ำแข็งกับปลาที่ทุบหัวแล้วถอดเกล็ดใหม่ๆ เอามาต้มใส่กันเลย ความอร่อยมันจะต่างกันเหมือนกันกับเนื้อเหมือนกันถ้าเอาเนื้อสดๆมาจากเขียงที่ก็ล่อๆมาเป็นเศษเนื้อก็ทำน้ำซุปให้อร่อย อย่าลืมนะครับได้เนื้อชิ้นใหญ่มายังไงคุณก็ไม่ได้กินทั้งชิ้นใหญ่หรอกคุณต้องมาหั่นมาสับมาซอยอีกหาเนื้อเศษเนื้อมาต้มแล้วก็มาหั่นมาสับมาซอยก็เป็นชิ้นชิ้นพอคำยัดเข้าปากอร่อยหวาน น้ำซุปจะหอมจะหวานครับโอเคแนะนำเพื่อนๆนะครับมือใหม่ที่คนไหนที่ติดตามในในเพจเตาแตกซิกแล้วให้กำลังใจผมอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าลองดูที่ตลาดนัดก็สามารถหาเงินได้สร้างอาชีพได้ ตลาดนัดนี้ขายดีปล่อยมือให้เด็กทำให้คนนั้นตักคนนี้ตักไปนัดใหม่นัดใหม่ไปนัดใหม่เราหานัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่นัดนี้ก็ให้คนขายหาคนมาขายเผลอๆคุณอาจจะดีกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ <laughs> โอเคมีคลิปดีๆแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับบางคนใกล้จะตกงานก็มีผมว่าผมรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีในช่วงนี้หลายๆออฟฟิศหลายๆได้ยินข่าวว่าโรงงานบางโรงงานรถยนต์ปิดตัวไปแล้วก็มี โอเคไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมเป็นพ่อค้าแม่ค้าทุกคนก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนผมที่ติดตามผมผมให้กำลังใจนะครับทุกคนนะก็คือว่ารักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าเรา แข้งขาแล้วมันก็ดียืนนาน มีแต่คนเฒ่าคนแก่ขายของวัยรุ่นไฟแรงรีบทำก่อนคิดก่อนทำก่อนได้เปรียบสวัสดีครับบ๊ายบายรีบทำงานต่อก่อนเนื้อก่อน อ่า